มนาปทายีลภเตมนาปัง อัคคัสสทาตาลภเตปุนักขัง วรัสสทาตาวรลาภีจะโหติ เศรษฐันทโท เศรษฐมุเปติ ฐานัง ผู้ให้ของที่น่าพอใจ ย่อมได้ของที่น่าพอใจ ผู้ให้ของที่เลิศ ย่อมได้ของที่เลิศ ผู้ให้ของที่ดี ย่อมได้ของที่ดี ผู้ให้ของที่ประเสริฐ ย่อมเข้าถึงฐานะที่ประเสริฐ นางมัลลิกา เป็นธิดาของมัลละกษัตริย์ เป็นหญิงที่มีความเคารพศรัทธาต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาก เธอมีเครื่องประดับที่งดงาม และทรงคุณค่ามากที่สุดในโลก ชื่อว่า มหาลดาปราสาท เครื่องประดับนี้เกิดจากบุญ สมัยพุทธกาลมีหญิงสองคนเท่านั้นที่เป็นเจ้าของเครื่องประดับมหาลดาปราสาทอันล้ำเลิศค่านี้ คนหนึ่งชื่อนางวิสาขา และอีกคนหนึ่งชื่อนางมัลลิกา เครื่องประดับมหาลดาปราสาทมีราคาสูงถึง9โกฏแสนตำลึง คือ 90,000,400,000 บาทนั่นทีเดียว ลักษณะรูปร่างของมหาลดาปราสาทนี้ พระอานนทเถระเจ้ากล่าวไว้ว่า มีลักษณะเหมือนเสื้อคลุมตัวใหญ่ แต่ถักเป็นตาข่าย มีกระดุมคอ กระดุมอก กระดุมศอก ส่วนบนศีรษะทำเป็นรูปนกยูงทอง เมื่อสวมใส่ตัวเจ้าของแล้ว จะเห็นคล้ายกับมีนกยูงทองงดงามวิจิตรมาจับเกาะอยู่บนศีรษะ เครื่องประดับมหาลดาปราสาทประกอบด้วยเพชรแท้เม็ดใหญ่น้อย4 ทนาน แก้วมุกดา11 ทนาน แก้วประพาน22 ทนาน แก้วมณี33 ทนาน และอัญมณีอื่นๆอีกหลายอย่างหลายประการ ตัวนกยูงบนศีรษะมีขนปีกทำด้วยทองคำข้างละ500 ขน ปากนกเป็นแก้วประพานคือแก้วมณีสีแดงอ่อน ลูกตานกยูงเป็นแก้วมณี คอและแววหางก็เป็นแก้วมณี ก้านขนปีกเป็นสีเงินทำด้วยเงินแท้ เวลาสวมเข้าแล้ว ขณะเดินหรือถูกลมพัดเพียงแผ่วๆ ก็จะเกิดมีเสียงเหมือนเสียงดนตรี อันไพเราะจับใจ ดังแว่วออกมาจากขนปีกแห่งนกยูงทองนั้น เครื่องประดับชนิดนี้ พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าเป็นผลบุญอันสูงสุดของสตรีที่เคยถวายผ้าไตรแก่พระภิกษุสามเณรผู้ทรงศีลทรงคุณธรรม หญิงใด มันถวายผ้าไตรจีวรผ้านุ่งผ้าห่มจะบังเกิดผลบุญคือมนุษย์สมบัติเกิดเป็นมนุษย์แล้วจะมีเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายงดงามไม่ขาดแคลนหากเกิดในสวรรค์เป็นนางเทพธิดาก็จะมีเสื้อผ้าทิพย์เครื่องประดับทิพย์งดงามเป็นอานิสงส์ และส่วนผลสุดท้ายผลสูงสุดในชาติที่เกิดเป็นมนุษย์ก็จะได้เครื่องประดับมหาลดาปราสาทนี้ด้วยแรงบุญ นางมัลลิกาเมื่อเติบโตเป็นหญิงสาวได้แต่งงานกับชายหนุ่มเชื้อกษัตริย์เช่นกันชื่อพันธุละเสนาบดีแต่เมื่อแต่งงานแล้วเธอไม่มีบุตร พันธุละเสนาบดีผู้เป็นสามีซึ่งต้องการบุตรไว้สืบต่อวงตระกูลจึงผิดหวังมากกล่าวกับเธอขึ้นว่า นี่น้องมัลลิกาเธออยู่กับพี่มา 2-3 ปีแล้วแต่ไม่มีลูกสืบสกุลให้พี่เลยน้องจงกลับไปอยู่บ้านของน้องเถอะเราสองคนคงไม่มีบุญต่อกันแล้ว นางมัลลิกาได้ฟังสามีพูดเช่นนั้นก็ร้องไห้แต่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเข้าใจถึงความต้องการของสามี เมื่อเธอไม่สามารถมีบุตรให้เขาได้เธอก็ควรยอมเสียสละให้เขาหาภรรยาใหม่เพื่อจะมีบุตรไว้สืบต่อวงตระกูล นางมัลลิกาเดินร้องไห้ออกจากปราสาทหลังใหญ่ของสามีพร้อมด้วยบริวารที่จงรักภักดีมุ่งหน้ากลับไปหาพ่อแม่แต่ขณะที่เดินผ่านหน้าพระเชตวันมหาวิหารอันเป็นที่ประทับของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเธอได้คิดขึ้นว่า โอ๋หนอข้าแต่พระพุทธองค์ นับแต่วันนี้เป็นต้นไปหม่อมฉันคงจะไม่มีโอกาสได้ใส่บาตรและได้ฟังธรรมจากพระองค์อีกแล้วด้วยจะต้องจากไกลไปอยู่เมืองกุสินารา ด้วยความรักนับถือเคารพในพระพุทธเจ้านางมัลลิกาจึงแวะเข้าไปเพื่อกราบนมัสการด้วยความรักความอาลัย ขณะนั้นพระพุทธองค์ทรงประทับอยู่ในพระคันธกุฎีนางมัลลิกาและบริวารเดินเข้าไปรีรีรอรอด้วยความเคารพยำเกรง ท่านพระอานนทเถระผู้เป็นพุทธอุปถากแลเห็นจดจำเธอได้เพราะเธอเป็นหญิงใจบุญเคยนิมนต์พระภิกษุสงฆ์ซึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานไปฉันภัตตาหารที่ปราสาทของเธอหลายหนแล้วพระอานนท์จึงเดินมาถามเธอด้วยความเมตตาว่า โยมมัลลิกามีธุระอันใดเหรอ มีเจ้าค่ะท่านพระอานนท์ดิฉันจะมากราบนมัสการลาสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้โปรดนำพาดิฉันเข้าเฝ้าด้วยเถิด พระอานนท์เห็นท่าทางของเธอโศกเศร้ามีน้ำตาเอ่อท้นที่ดวงตาจึงรู้ว่าเธอคงมีเรื่องร้อนมีความทุกข์จึงได้นำพาเธอเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ภายในพระคันธกุฎีทันทีเมื่อได้เห็นพระพุทธองค์ประทับอยู่เบื้องหน้านางมัลลิกาผู้กำลังจะตกเป็นหญิงม่ายก็ก้มลงหมอบกราบแทบพระบาทแล้วสะอื้นไห้หยาดน้ำตาหลั่งรินด้วยความโศกเศร้าอาดูรสุดพรรณนา ข้าแต่พระพุทธองค์ หม่อมฉันมาทูลลาเจ้าข้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ตรัสถามเธอขึ้นว่า มัลลิกาเธอจะไปไหนหรือ ร้องไห้ทำไม กระแสพระดำรัสที่เมตตากรุณาอ่อนโยนของพระพุทธองค์ยิ่งทำให้เธอโศกสะอื้นตื้นตัน เธอพยายามกล้ำกลืนความโศกเศร้าร้าวรานใจแล้วทูลตอบว่า ข้าแต่พระพุทธองค์ผู้ทรงเป็นสรณะที่พึ่งอันสูงสุดของหม่อมฉัน หม่อมฉันจะมาทูลอำลากลับไปอยู่กับพ่อแม่ที่เมืองกุสินาราเจ้าค่ะสามีของหม่อมฉันเขาไม่ต้องการหม่อมฉันแล้วเพราะหม่อมฉันเป็นหญิงหมันไม่สามารถมีบุตรธิดาสืบต่อวงตระกูลได้ ลำดับนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทอดพระเนตรดูนางมัลลิกาด้วยความปราณี พระองค์ตรัสกับเธอขึ้นอีกว่า ดูก่อนมัลลิกา ด้วยเหตุผลเท่านี้หรือที่พันธุละเสนาบดีจะให้เธอกลับบ้าน เพียงเท่านี้เจ้าค่ะ เพียงเท่านี้ นางมัลลิกาสะอื้นก้มหน้ามองพื้นน้ำตาไหลพราก มัลลิกาเอ่ย พระพุทธองค์ตรัสกับเธออีก ถ้าเหตุผลเพียงเท่านี้เธออย่าไปกรุงกุสินาราเลยจงกลับคืนไปอยู่กับพันธุละเสนาบดีผู้เป็นสามีของเธอดังเดิมเถิด นางมัลลิกาครั้นได้ยินพุทธดำรัสเช่นนั้นก็สุดแสนจะดีใจบังเกิดอาการขนลุกพองสยองเกล้าด้วยความปีติอัศจรรย์ พระดำรัสของพระพุทธองค์เป็นพระดำรัสศักดิ์สิทธิ์เป็นหนึ่งไม่มีสองทรงประกอบด้วยเหตุและผล การที่พระพุทธองค์ตรัสบอกอย่างนี้คงจะทรงเล็งเห็นบางสิ่งบางอย่างอันเป็นประโยชน์ต่อเธอเป็นแม่นมั่น นางมัลลิกาประนมมือก้มกราบแทบพระบาทของพระพุทธองค์อีกหนแล้วเงยหน้าทูลขึ้นว่า ข้าแต่พระพุทธองค์หม่อมฉันจะทำตามพระดำรัสของพระองค์พระเจ้าข้าหม่อมฉันจะทำตาม นางมัลลิกาทูลอำลาพระพุทธองค์แล้วก็พาบริวารขนข้าวขนของเดินทางกลับไปยังปราสาทหลังใหญ่ของพันธุละเสนาบดีผู้เป็นสามีอีกครั้ง เมื่อไปถึงสามีเห็นเธอกลับมาก็ถามขึ้นด้วยความแปลกใจว่า มัลลิกากลับมาทำไมอีก นางมัลลิกาจึงตอบสามีว่า พี่พันธุละองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งให้น้องกลับ แล้วเธอก็เล่าเรื่องราวอันเป็นพุทธดำรัสให้สามีฟังพันธุละเสนาบดีแห่งแคว้นโกศลนั้นมีความเคารพเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าอยู่ ครั้นได้ยินภรรยาเล่าก็ดีใจเอ่ยขึ้นว่า มัลลิกาน้องพี่หากพระพุทธองค์ทรงตรัสอย่างนี้น้องก็จงอยู่ที่นี่ต่อไปเถอะ ซึ่งปรากฏว่าการเวลาผ่านไปไม่นานนางมัลลิกาก็ตั้งครรภ์แล้วคลอดลูกแฝดออกมาเป็นชายถึง16ครั้งรวมทั้งสิ้น32คนทำให้พันธุละเสนาบดีผู้เป็นสามีไม่ตั้งข้อรังเกียจเธออีกต่อไป การเวลาผ่านพ้นไปนานหลายปีจนลูกๆของเธอเติบใหญ่เป็นหนุ่มและเข้ารับราชการเป็นทหารที่ซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อพระราชาเหมือนพ่อทั้งสิ้น แต่โชคชะตาชีวิตของคนเรานั้นไม่แน่นอนล้วนมีวิบากกรรมแต่ปางก่อนติดตามมา วันหนึ่งพันธุระเสนาบดีบังเอิญไปที่ศาลตุลาการซึ่งกำลังมีการว่าความได้เห็นพวกตุลาการตัดสินไม่ยุติธรรมมีการรับสินบนทำให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์ต้องได้รับความเดือดร้อนพันธุละเสนาบดีจึงได้เปิดโปงความประพฤติทุจริตของตุลาการกลุ่มนั้น ทำให้เหล่าตุลาการชั่วต้องถูกถอดออกจากตำแหน่งสร้างความไม่พอใจให้กับตุลาการชั่วเหล่านั้นมากพวกเขาเหล่านั้นจึงคอยหาโอกาสมุ่งทำลายแก้แค้นพันธุละเสนาบดีผู้ซื่อสัตย์อยู่ตลอดเวลา โดยกุข่าวใส่ร้ายอย่างรุนแรงว่าพันธุละเสนาบดีกับลูกชาย32คนทรยศคิดกบฏต่อพระราชบัลลังก์ ยุแย่ใส่ร้ายอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าจนพระราชาปเสนทิโกศลเกิดหูเบาหลงเชื่อคำเท็จของเหล่าตุลาการชั่ว พระราชาปเสนทิโกศลผู้ชราหูเบาจึงวางแผนออกอุบายให้พันธุละเสนาบดีและลูกชาย32คนไปราชการที่ชายแดนแล้วส่งกองทหารจำนวนมากไปแอบซ่อนซุ่มดักฆ่าพันธุระเสนาบดีกับลูกชายตายไปทั้งหมดทั้งสิ้น เมื่อสามีและลูกชายสุดที่รักถูกฆ่าตายแล้วนางมัลลิกาผู้สูญเสียสามีและลูกจึงไม่มีที่พึ่งเธอมาทูลลาพระพุทธเจ้าเดินทางกลับไปอยู่กรุงกุสินาราบ้านเกิดเมืองนอนของตนซึ่งคราวนี้พระพุทธองค์ไม่ทรงห้ามแต่อย่างใด เมื่อกลับไปอยู่บ้านเรือนณกรุงกุสินาราแล้วก็ครองตนเป็นหญิงม่ายทำแต่บุญกุศลบำเพ็ญทานศีลภาวนาตามคำสอนของพระพุทธองค์ดำรงตนเป็นพุทธศาสนิกชนเป็นอุบาสิกาที่เคร่งครัดในศีลในธรรม การเวลาได้ผ่านพ้นไปอีกปีแล้วปีเล่า จนกระทั่งถึงปีสุดท้ายแห่งพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ได้เดินทางไปยังกรุงกุสินาราแล้วเสด็จดับขันธปรินิพพานในวันวิสาขปุณณมีเพ็ญเดือนหกเวลาจวนใกล้รุ่ง ในสารวโนทยานของมัลลกษัตริย์ทั้งหลาย ข่าวการปรินิพพานของพระพุทธองค์แพร่ไปปากต่อปากอย่างรวดเร็วนางมัลลิกาหญิงม่ายซึ่งอยู่ในเมืองนั้นได้ยินข่าวแล้วก็เสียใจร่ำไห้คร่ำครวญว่า อนิจจาเอ๋ยบัดนี้พระพุทธเจ้าผู้ทรงคุณของหม่อมฉันได้ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานเสียแล้วหนอเสียดายเสียดายเหลือเกินต่อจากนี้ไปหม่อมฉันจะไม่ได้เห็นจะไม่ได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์อีกแล้ว นางมัลลิกาอุบาสิการำลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าที่เคยมีคุณต่อเธอแล้วก็ยิ่งซึ้งใจร่ำไห้ด้วยความอาลัยอาวรณ์ ด้วยความรักความเทิดทูนเธอจึงตัดสินใจจะบูชาพระพุทธคุณเป็นครั้งสุดท้ายเธอคิดว่า ฉันจะถวายเครื่องประดับมหาลดาปราสาทอันมีค่า9 โกฏกับอีกแสนตำลึงของฉันบูชาพระพุทธองค์ นางมัลลิกายอดหญิงยอดกตัญญูรำพึงดังนั้นแล้วจึงสั่งให้บริวารของเธอช่วยกันยกเครื่องประดับมหาลดาปราสาทอันยิ่งด้วยคุณค่าออกมาทำความสะอาดและพรมด้วยน้ำอบน้ำหอม เธอนำมหาลดาปราสาทนั้นไปสวมลงที่พระบรมศพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคลุมตั้งแต่พระเศียรลงไปตลอดจนถึงพระพุทธบาทเมื่อคลุมเสร็จเรียบร้อยแล้วเธอและทุกๆคนซึ่งอยู่ณที่นั้นได้เห็นพระบรมศพของพระพุทธองค์เปล่งประกายรัศมีงดงามพรรณรายประดุจดังแสงแห่งทองคำอัญมณีงามติดตาตรึงใจ นางมัลลิกาหญิงม่ายผู้มากมีบุญได้เห็นดังนั้นก็บังเกิดความปลื้มปิติจิตใจผ่องใสสุดประมาณ เธอประนมมือตั้งจิตอธิษฐานขึ้นต่อหน้าองค์พระบรมศพของพระพุทธเจ้าขึ้นว่า สาธุ ข้าแต่พระพุทธองค์ผู้ทรงดับขันธปรินิพพานแล้ว หม่อมฉันขอบูชาถวายมหาลดาปราสาทเครื่องประดับอันสำเร็จด้วยแก้ว7ประการมีมูลค่า9โกฏแสนตำลึงนี้เป็นพุทธบูชา ขออานิสงส์แห่งการบูชาอันเลิศนี้จงมีแก่หม่อมฉันหากหม่อมฉันยังจักเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารนี้ตราบใด ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเทวดาขออย่าให้หม่อมฉันมีกังวลด้วยเครื่องประดับอันงดงามเลิศเลยขอให้มีเครื่องประดับเพลิดเพลิ้วบริบูรณ์ขอให้ร่างกายของหม่อมฉันงดงามมีเครื่องประดับอยู่เป็นนิจเถิดสาธุพุทธบูชา พุทธบูชา พุทธบูชาสาธุ นางมัลลิกาผู้เต็มไปด้วยปีติศรัทธาตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็หมอบกราบแทบพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าผู้ทรงดับขันธปรินิพพาน กาลเวลาผ่านพ้นไปอีกประมาณ20 ปี นางมัลลิกาผู้มีบุญศรัทธายิ่งใหญ่ผู้นี้ได้สิ้นชีวิตไปตามวิถีของมนุษย์ คือเกิดแล้วต้องแก่ต้องเจ็บและต้องตายไม่มีใครหนีพ้น ผู้คนในกรุงกุสินาราและกรุงสาวัตถีรุ่นหลังค่อยๆลืมเลือนเรื่องราวของเธอไป จนกระทั่งวันหนึ่งได้มีพระอรหันต์เจ้ารูปหนึ่งนามว่าพระนารทเถระเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงฤทธิ์อภิญญาสมาบัติอันยอดยิ่งได้เดินทางขึ้นไปยังสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระนารทเถระได้แลเห็นทิพยวิมานหลังหนึ่งใหญ่โตงดงามประดับประดาด้วยแก้ว7ประการมีรัศมีสีแสงเพลิดเพลิ้วพรรณรายธงประดับวิมานเป็นสีเหลืองดังทองคำ นางเทพธิดาเจ้าของปราสาททิพย์เยื้องกรายออกมาปรากฏให้เห็นเธองดงามสุดจะพรรณนาเครื่องประดับแต่งกายของเธอมีสีเหลืองดังทองคำ มีเสียงไพเราะแว่วออกมาจากเครื่องประดับกายเป็นนางเทพธิดาผู้เลิศด้วยความงาม นางเทพธิดาเจ้าของปราสาททิพย์แย้มยิ้มประนมมือน้อมไหว้พระนารทเถระด้วยความเคารพนอบน้อมเธอเอ่ยขึ้นว่า นมัสการพระคุณเจ้าพระคุณเจ้ามาจากโลกมนุษย์หรือเจ้าคะ เจริญพร อาตมาเดินทางมาจากโลกมนุษย์นางเทพธิดาเอ๋ยเธอเป็นใครทำบุญอันใดไว้หนอจึงมีสมบัติทิพย์งดงามสมบูรณ์ถึงปานนี้ พระนารทอรหันต์ถาม นางเทพธิดาตนนั้นยิ้มแย้มตอบให้ทราบว่า พระคุณเจ้าขาดิฉันเมื่อชาติที่แล้วเกิดเป็นหญิงในเมืองกุสินาราชื่อมัลลิกาเป็นผู้เลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์อยู่เป็นนิจเมื่อพระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานดิฉันได้ถวายเครื่องประดับมหาลดาปราสาทมูลค่า9 โกฏแสนตำลึงบูชาพระพุทธองค์ผู้ปรินิพพานแล้วด้วยผลแห่งบุญนั้นเมื่อดิฉันสิ้นชีวิตจึงได้มาบังเกิดเป็นเทพธิดาผู้เพียบพร้อมด้วยสมบัติทิพย์นี้ ดิฉันไม่มีความทุกข์ดิฉันไม่มีความโศกมีแต่ความบันเทิงใจเจ้าข้า เทพธิดาอดีตนางมัลลิกาเล่าบุญในอดีตของเธอให้พระนารทเถระฟังด้วยความภาคภูมิใจสุขใจในบุญของตน ท่านผู้ฟังที่รักและเคารพทั้งหลายเมื่อได้ฟังเรื่องราวของนางมัลลิกาแล้วจงนำมาใคร่ครวญดูเถิดผลแห่งการบูชาพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นั้นมีจริง แม้เราจะไม่ร่ำไม่รวยเหมือนนางมัลลิกาเราก็ทำบุญได้นะ เพราะการทำบุญนั้นไม่จำกัดทำได้ทั้งคนจนและคนรวย เรามีทรัพย์เท่าใดเราก็ทำตามกำลังของเราทำทานแล้วก็จงตั้งมั่นอยู่ในศีล5ประการละเว้นจากบาปชั่วทั้งหลาย ถึงวันพระก็จงหาโอกาสไปรักษาอุโบสถศีลสวดมนต์ไหว้พระอยู่เสมอเสมอ ตั้งใจบูชาพระด้วยดอกไม้ของหอมอุปถัมภ์ดูแลบิดามารดาสมณพราหมณ์ตามสมควรแก่กำลังของตนเถิดเมื่อสิ้นชีวิตละจากโลกนี้ไปแล้วผลแห่งทานศีลภาวนาและการบูชาจะส่งผลให้ชีวิตของเราได้ทิพยสมบัติมีความผาสุกในสวรรค์ หรือหากเรามาเกิดเป็นมนุษย์อีกผลบุญที่เราทำไว้แล้วก็จะตามมาอุดหนุนช่วยให้เราไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนจะมีความสมบูรณ์ในชีวิตด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกประการสยังกตานิปุญญานิตังมิตตังสัมปรายิกัง บุญที่ตัวเองทำไว้ดีแล้วเป็นประดุจมิตรแท้จะติดตามตัวเราไปถึงภพหน้า ท่านทั้งหลายเอ๋ยอย่าดูหมิ่นว่าบุญเล็กน้อยเมื่อทำแล้วจะไม่ให้ผล แม้หม้อน้ำยังเต็มด้วยน้ำที่ตกลงมาทีละหยดทีละหยดได้ฉันใด คนที่มีปัญญาไม่ประมาทมันสั่งสมบุญอยู่เสมอเสมอ ทีละเล็กทีละน้อย ในไม่ช้าชีวิตของเขาก็จะเต็มไปด้วยบุญได้ฉันนั้น สาธุ สาธุ สา ธุ